สวัสดีครับวันนี้ก็กลับมาพบการวิเคราะห์บอลก่อนเตะเช่นเคยนะครับเมื่อคืนให้เวสต์บรอมนะครับถือว่าตายนะครับแต่สำหรับกลุ่มแนวทางบอลของเรานะครับ รันกันตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับสมาชิกท่านใดต้องการเข้าร่วมกลุ่มแนวทางคลิกลิงก์หน้าโปรไฟล์ได้เลยนะครับวันนี้ขอหยิบยกมาหนึ่งตัวนะครับเป็นศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับลิเวอร์พูลพบกับเรอัลมาดริดนะครับเวลาตีสามนะครับความพร้อมนะครับลิเวอร์พูลนะครับ เก็บชัยมาสองเกมติดนะครับเรียกความมั่นใจกลับมาได้นะครับและได้ตัวหลักกลับมาอยู่นะครับเหลือเพียงอิบราฮิมาโคนาเต้นะครับอาตูนะครับติโก้คันทาร่าและหลุยส์ดีอาร์ตนะครับที่รอรีดความฟิตนะครับส่วนดาวินนูนเยสนะครับเจ็บไหล่นะครับต้องรอลุ้นความฟิตเช่นกันนะครับคาดว่าคล็อปนะครับจะวางระบบ สี่ สาม สาม นะครับมีอลิซงเบเกอร์รักษาประตูนะครับแนวรับวันนี้นะครับเทนอเล็กซานเดอร์อาโนโจโกเมสเวอร์จิลฟันไดและแอนดรูโรเบอร์สันนะครับ ส่วนแดนกลางนะครับส่งจอร์แดนเฮนเดอร์สันนะครับสเตฟานบายเซติดนะครับและฟาบินโญนะครับคอยคุมเกมนะครับสามประสานแดนหน้าวันนี้เป็นโมเมดซาร่านะครับโรเบโตฟิมิโนและโคดี้กักโปนะครับ ส่วนทีมเยือนเรอัลมาดริดนะครับของกุนซือคาร์โลเชลตินะครับก็ฟาดชัยสี่นัดติดเช่นกันนะครับอีกทั้งจะได้กูตัวนะครับนายด่านกลับมาเฝ้าเสานะครับส่วนที่จะวืดนะครับเป็นเฟอร์ลองเมนดี้นะครับและเอเดนอาซานะครับที่ยังเจ็บนะครับขณะที่ออเรลิยองชูยามานี่นะครับโทนี่โค้ชและคาริมเบนเซม่านะครับต้องรอลุ้นระดับความฟิตนะครับคาดว่าจะวางระบบ สี่ สาม สาม เช่นกันนะครับนายด่านเป็นกูตัวนะครับแผง back four วันนี้เป็นดานี่คาบาคาวนะครับเอเดมิลิตาวนะครับอันโตนิโอลูดิเกอร์และเดวิดอาราบานะครับ สามแดนกลางคุมเกมนะครับโทนี่โค้ชเอดูอาโดคามาวิงกานะครับและลูก้าโมดิชนะครับส่วนสามประสานแดนหน้านะครับเฟเดริโกบาเบเด้นะครับคาริมเบนเซม่าและวินิซิอุสจูเนียร์นะครับ ก็ก่อนอื่นเลยนะคือเพดานเปิดมามันคือแปลกๆนะครับเจ้าบ้านนะครับต้องทุบหนึ่งตุงนะครับถึงจะสบายนะครับผมมองว่าอาจจะทำได้นะครับแต่ก็ไม่ได้ง่ายนะครับส่วนทีมเยือนแชมป์เก่านะครับอยู่ในช่วงเข้าฝักนะครับ ฟาดชัยมาสี่เกมติดนะครับเอาชนะทีมมาตรฐานค่อนข้างต่ำนะครับในศึกสโมสรโลกและลาลิก้าสเปนมานะครับ แต่สำหรับผลงานแชมเปี้ยนลีกนะครับพวกเขายกพลชนะชัยได้แค่สองนัดนะครับตลอดห้านัดนะครับเสมอหนึ่งแพ้สองนะครับ วันนี้ผมเลยเลือกเจ้าบ้านไว้ก่อนนะครับมองเจ้าบ้านนะครับเพราะว่าเจ้าบ้านฟอร์มกำลังกลับมานะครับบวกกับเล่นๆในบ้านนะครับแล้วก็เรียกความมั่นใจกลับมาได้นะครับฟันธงนะครับเจ้าบ้านไว้ก่อนนะครับเพดานเปิดมาแปลกๆผมว่ายิงนะครับก่อนจากกันไปนะครับสมาชิกท่านต้องการเข้าร่วมกลุ่มแนวทางบอลนะครับอย่าลืมนะครับคลิกลิงก์หน้าโปรไฟล์ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ